สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่KORAPI Channel ค่ะ ความเชื่อและสิ่งเร้นลับ เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับเมืองไทยและมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ โดยการบอกเล่าสืบต่อกันมาจนถึงรุ่นลูกรุ่นหลาน ซึ่งหลายอย่างไม่สามารถพิสูจน์ได้แน่ชัดว่าจริงหรือไม่ ไม่ว่าบางครั้งการเกิดเหตุการณ์ต่างๆ เช่นแผ่นดินไหว ฟ้าร้อง ฝนตก ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนมีอิทธิพลต่อชีวิตมนุษย์ และหลายคนมีความเชื่อว่าทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกับสิ่งลี้ลับ ทั้งนี้ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ แต่ก่อนไปอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อที่จะได้รับข้อมูลข่าวสารก่อนใคร และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ คนเกิดวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสนี้เป็นคนมีบุญ มีดวงชะตาดี มีเกียรติ มีคนเคารพนับถือมาก แต่มักมีปัญหาเรื่องคู่ครอง หรือไม่ก็อาภัพ มีจิตใจเอื้ออาทรต่อคนรอบข้าง เป็นคนรักสงบ มีสัมผัสพิเศษ หรือญาณอย่างรู้ล่วงหน้า ชอบเรื่องเร้นลับ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ วัตถุที่ใช้ขึ้นลงทุกชนิด เช่นบันได ลิฟต์ กระเช้า ในเวลาที่คุณต้องใช้หรือเดินผ่านสิ่งเหล่านั้น ไม่ว่าจะมีใครอยู่กับคุณด้วยหรือไม่ก็ตาม เพราะคุณอาจจะเห็นในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น โดยเฉพาะตรงหัวมุมบันได มุมโค้งบันได และในลิฟต์ ทั้งหมดนี้เราก็ได้รู้แล้วว่าสิ่งไหนที่คนแต่ละวันไม่ควรทำและควรหลีกเลี่ยงแล้วนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์ของแต่ละบุคคล และทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ หากทุกท่านมีความคิดเห็นประการใด อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่าง เล่าให้แอดมินและเพื่อนๆฟังด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ